สวัสดีครับผม วันนี้คนมักเฮ็ดไม่ได้ทำกับข้าวครับ แต่จะมาให้ดูเหรียญที่ คนมักเฮ็ดชอบ สะสมไว้นะครับ นี่เป็นเหรียญ รัชกาลที่5ครับเหรียญจปร ตัวหนังสือ ด้านซ้ายจะเป็นกรุงสยามครับด้านขวาก็จะเป็นรัชกาลที่5ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเขียน ซีกครับ หรือว่าสิก นั่นเอง สอเสือสระอิ ไม้โทแล้วก็กอไก่ครับจะอ่านซีกหรืออ่านอะไรอ่านสิก ซิกเนาะ สองอันเฟืองครับ อันนี้1238ครับเหรียญนี้เหรียญใหญ่นะเหรียญใหญ่เลยอะ100 กว่าปีนะเนี่ย เหรียญก็ ผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ3.9 เซนนะครับ ใหญ่ พอสมควร แต่ขอบก็จะเป็นขอบเรียบครับไม่ใช่ขอบหยักนะขอบเรียบ และอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญอันนี้จปรเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็น อัดครับ อันนี้8อันเฟืองครับ อันนี้ จุลศักราช1244ครับอันเนี้ย แต่อันนี้จะเป็น1238ครับ แต่ใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะ ซีกจะใหญ่กว่าครับใหญ่หนัก แต่จะเป็นทองแดงเหมือนกันครับ แต่รายละเอียดต่างๆทุกก็ ข้อมูลอะไรก็ยังไม่รู้หรอกครับกำลังศึกษาแต่ชอบมาชอบเหรียญเก่าๆชอบเก็บสะสม ก็ยัง ไม่สึกมากเท่าไหร่ครับก็ยังพอตัวหนังสือก็ยัง โอเคอยู่นะเหรียญ100 กว่าปีนะครับเนี่ย ตัวหนังสือก็ยังคมยังไอ้นี้อยู่ยังดีอยู่ ชอบสะสมครับสะสมแบบ พระเก่าๆ เก่าๆอย่างเงี้ยชอบมากองค์เล็กๆนี่ก็ เป็นพระธาตุนาดูนนะครับอันนี้พันกว่าปีนะเนี่ย มันเป็นพระแผงแต่ตัดมา องค์เดียวครับ 1,200-300 ปีนะเนี่ยองค์เนี้ย เหรียญนี่100 กว่าปีครับจส1238ครับ ก็ประมาณสัก ปี2418หรือ19ประมาณนี้แหละครับ100 กว่าปีครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญเนี้ยไอ้สองเหรียญนี้ก็แท้ อันนี้ก็แท้ครับ เป็นพระแท้นะแต่ตัดมาองค์เล็กๆอันนี้ไปเลี่ยม ให้ลูกให้ผู้หญิงให้เด็กอะไรอย่างเงี้ย จะสวย ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ นอกจากชอบทำอาหารแล้วก็ชอบ สะสมของเก่าๆแบบนี้ครับ ก็เลยอยาก เอามาอวดสักหน่อย อันนี้เหรียญอัดนี้ข้อมูลคร่าวๆมาก็คือ จะ ผลิต3 ปีนะครับมีรอสอมีจส1236แล้วก็1238แล้วก็1244ครับ สำหรับอัด แต่สำหรับซีกนี่มัน ผลิตแค่ปีเดียวครับ1238อันนี้จะนิยมกว่าจะคนจะสะสมมากกว่า เหรียญเนี้ยหายากแล้วก็เป็นเหรียญใหญ่ด้วยครับ เพราะว่าผลิตมาแค่ปีเดียว อันนี้หายากนะ แต่ อันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้นี่นะชอบสะสมเอาไว้ ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรนะครับ สะสมไว้100 กว่าปีสภาพนี้ก็ถือว่า ยังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวนะครับห้องมันไม่ค่อย โฟกัสเท่าไหร่โอเค ช่อชัยพฤกษ์อะไรก็ยังโอเคอยู่นะยัง ดีอยู่ ยังคมชัดอยู่ ส่วนฝั่งจบลก็ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ จะมาให้รู้ว่า นอกจากชอบทำอาหารแล้วก็ จะมีของสะสมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลดีๆแน่นๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับเหรียญนี้ แค่รู้คร่าวๆนะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับ เหรียญซีกหายากแต่อันนี้ก็ยังพอหาได้ตามเว็บ ขายของโบราณต่างๆก็ยังพอหาได้นะครับราคาก็ ยังไม่ได้แรงยังไม่ได้แพงอะไรมากมายครับ แต่เหรียญใหญ่นี่เหรียญซีกนี่จะหายากนิดนึง ราคาก็จะแพงกว่าเหรียญ อัด ไม่ค่อยจะมีด้วยตามเว็บขาย เหรียญโบราณอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ส่วนอันนี้ หายากกว่าครับเล็กๆเนี่ย พระกุณาดูลมหาสารคามนะครับเนี่ย พันกว่าปีนะครับ แต่อันนี้เป็นพระแผงที่ตัดมาเล็กๆอย่างเงี้ย ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจ จะได้ลงคลิปทำอาหารนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม